ก็อย่างแรกนะคะ เอาไอ้ ลูกอมนะ ลูกอมคาราเมลใส่ลงไป ซึ่งยี่ห้อเนี้ย มันจะมีสองยี่ห้อที่ขวดสีเขียวเหมือนกัน ไอตัวเนี้ยก็คือกลิ่นจะไม่แรง แต่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะถูกกว่าประมาณขวดละสิบบาท ตัวนั้นจะกลิ่นแรงนะคะ ตัวนั้นไม่แนะนำแต่ตัวเนี้ยโอเค สวัสดีค่ะ On OPW Story นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน แล้วก็ไม่ได้มารีวิวอาหารอะไร แต่ว่าจะชวนมาทำเป็นเหล้าดองลูกอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำยังไง แล้วก็ใช้ลูกอมอะไร เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดองกันนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันก่อนว่าเราจะใช้อะไรบ้าง อย่างแรกที่มีนะคะ ก็คือโหล อันนี้ก็จะเป็นโหลกาแฟเก่านะคะ โหลกาแฟโอวัลตินอะไรเงี้ยใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปหาซื้อโหลมานะคะ เป็นโหลแก้ว แล้วก็มีฝาปิดแบบนี้ นี่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมคาราเมล ยี่ห้อหนึ่ง ชื่อดัง <laughs> หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อก็มีขายนะคะ อันนี้ก็จะใช้ สองแท่งนะคะ สองแท่ง แล้วก็สุดท้าย ส่วนประกอบน้อยมาก สุดท้ายก็คือเป็น วอดก้าไทยนะคะ ตัวนี้ก็ขอปิดฉลากเอาไว้นะคะ เป็นวอดก้าไทยใช้ขวดเล็กหนึ่งขวด ปริมาตรก็คือ อันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ มิลลิลิตร หนึ่งขวด ใช้แค่หนึ่งขวดนะคะ มาเดี๋ยวมาเริ่มทำกัน ไอ้ลูกอมตัวเนี้ยมันก็ห่อหนึ่งห้าสิบกรัมเนาะ ใช้สองห่อก็ร้อยกรัมพอดี มาเดี๋ยวมาเริ่มแกะกัน ค่ะตอนนี้ก็แกะลูกอมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำกินเองนะ แล้วก็ล้างมือแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดราม่า เพราะอันนี้ทำกินเองค่ะ ก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ก็เป็นลูกอมคาราเมลที่ได้นะคะ มาเดี๋ยวมาเริ่มดองกัน ก็ใช้โหลนะคะ โหลตัวนี้ก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปนึ่งน้ำร้อนนะคะ หรือว่าลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อผ่านการฆ่าเชื้อก็มันจะได้ไม่ขึ้นรานะคะ มันจะได้แบบเก็บไว้ได้นานด้วยอ่ะแล้วก็ตัวตัวแอลกอฮอล์ที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะใช้ถ้าเกิดมีทุนทรัพย์หน่อยนึง ก็สามารถใช้เป็นวอดก้าได้ แต่ถ้าทุนทรัพย์น้อยๆ อะไรแบบนี้ก็แนะนำเป็นเป็นขวดเขียวนี้นะคะ ของไทยก็ราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณไม่เกินไม่เกินร้อยหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยอาจจะบางพื้นที่อาจจะเป็นร้อยสิบบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ก็อย่างแรกนะคะ เอาไอ้ลูกอมนะ ลูกอมคาราเมลใส่ลงไป
ตกแตกมาก
แล้วก็เสร็จแล้วตามด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้จะเป็น ซึ่งยี่ห้อเนี้ยมันจะมีสองยี่ห้อที่ขวดสีเขียวเหมือนกัน ไอตัวเนี้ยก็คือกลิ่นจะไม่แรง แต่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งมันจะถูกกว่าประมาณขวดละสิบบาท ตัวนั้นจะกลิ่นแรงนะคะ ตัวนั้นไม่แนะนำแต่ตัวเนี้ยโอเค
ตอนนั้นบีทีศูนย์สอง
ตะวันแดงนะ สปอนเซอร์ไม่ได้เข้า แต่ว่าตะวันแดง <laughs> ไม่เราต้องบอกไง เดี๋ยวไปซื้อผิดตัวแล้วคือกลิ่นมันแรงมันจะแบบกินไม่อร่อย ดื่มไม่อร่อยนะ เราก็เทลงไปเลยโอ้ยบิดขวดปะ <laughs> ถ้ามีทุนทรัพย์ก็ใช้โซจูนะคะ
เออใช้โซจูก็ได้
รสชาติจะดีกว่า
รสธรรมชาติ
อืม โซจูวอดก้า โซจูได้ วอดก้าได้ แต่ถ้าเป็นโซจูเนี่ย ให้เลือกเป็นรสธรรมชาตินะคะ อย่าไปเอารสสตรอเบอรี่ อ่า ยาคูอะไรเงี้ยมัน
มันไม่เหมาะอย่าเพิ่ง
มันจะไม่เข้ากัน
เอา
แล้วก็
พลาสติก
อันนี้นะคะ ใส่ไปแล้วมันก็จะได้ประมาณครึ่งโหล เดี๋ยวเราจะเอาตัวแรปที่ใช้ห่ออาหารนะคะ มาปิดอีกทีหนึ่ง ปิดปากขวดแล้วก็ค่อยปิดฝา
จะให้เอาแรปไปเหรอ
อุ้ยมันเริ่มละลายแล้วว่ะดูดิ
จะให้เอาแรปไปเหรอ
ตัดมาเลยตัดมาเลย ดูดิ มันเริ่มละลายแล้วว่าใส่ไปแป๊บเดียวเอง
ใช่มันละลายไว
สูตรนี้นะคะสัก
หรือว่าละลายหมด
สักอาทิตย์หนึ่งก็กินได้ แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็สองวันกินเลย
บ้า ละลายหมด
ก็รอมาละลายหมดอะค่ะ ก็จริงๆมันก็ไม่กี่วันหรอกเนาะ แป๊บเดียวแหละ มันละลายหมดก็นั่นแหละ
อย่าเพิ่งปิด
ซดได้ละ ปิดรอ
ปิดรอ
เดี๋ยวรอแรปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ปัดแรปอยู่ อันนี้ก็เอาไปแรปมาแล้วนะคะ ใช้แรปที่ห่ออาหารนะ ดูดิ มันแบบ นี่ยังไม่ถึงห้านาทีเลยนะ มันเริ่มละลายแล้วอะ
สงสัยพรุ่งนี้จะได้กิน
รีบมาก โอเค แล้วเสร็จแล้วนะคะ แรป แรป อันนี้แรปสองชั้นนะ สองชั้น แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาละลายนะคะ เดี๋ยว ละลายแล้ว แล้วก็เราจะมาเปิดชิมไปพร้อมกันค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันวันที่มันพร้อมชิม
ชิม